สคสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าเองนะคะกับข้าวสุกหมดเรียบร้อยแล้วที่นี่จะทานเช้าเตือนเช้าทานเช้านะคะเสร็จแล้วก็ไปทำงานนะคะโอเคมันเรียเป็นหกโมงหกโมงดําหกโมงไปะครข้าวพักสุกหมดเยียวค่ะตอนนี้ก็คือจะทานข้าวนะคะวันนี้เดี๋ยวโมจะพาไปดูที่ ภูเขาเพราะว่าที่นี่หมอกจะเต็มไปหมดเลยนะคะดีนะคะาหมอกกลุ่มสุมฮังลี่ฮังลี่กัมติออนกัดด้วยดีในน้าคา่ะเดี๋ยวโมจะพาไปดูในน้านะคะตอนนี้ก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะเมาแล้วก,ก็ติยันกินข้าวก่อนฮันกันติขึ้นมาคา่ะนี่น้ำยาขมพักหมักมองกโกหมักเกโค นี่นะคะก็จะเป็นตอแคนะคะแล้วก็มะเขือแล้วก็ใบมะม่วงใบมะม่วงเขาเรียกว่าอะไรผักหมักมองโกภาษาไทยใหญ่ทำจากใบมะม่วงนะคะอันนี้ก็ตอแคก็จะเอาตอแคใส่ในข้างในเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะกล่าวว่าจะมาชมหมอกแต่ว่าวันนี้ฟ้ามืดน,นะคะก็เลยไม่ได้ชมตอนเช้าว่าเยอะมากตอนเช้ามาไม่ทันนะคะเมื่ตแต่ได้ก็ได้อังมาด้วยหมอกกลมนะคะที่ในไดชฮังเลไดชฮานอยก็มีค่ะไหนนยยอนวามาลาอินนะคะเหลียก็มีเหยหมอกกลมก็หายกว่าหมดเดียวค่ะสถานที่ที่เรามาดูนะคะก็จะเป็นเจ้าเมืองของบ้านนาการเหนือนะคะ เดีเข้ามาด้วยในแ็นดีจเมอาเมืองวันหน้าการเนยนะคะที่นี่จะอยู่สูงนิดนึงนะคะก็จะมองเห็นวิวในนาแล้วก็หมู่บ้านนิดนึงค่ะ วันนี้มาโชคร้ายมากเลยนะคะเราไม่ได้เราไม่ได้ดูหมอกทะเลหมอกแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่างๆจะมาอีกเช้าหนึ่งนะคะที่นี่ก็จะอยู่ที่บ้านนะักการเหนือนะคะ่ะม,มั่นไรทันคะ่ะน้อเมืเนะ่อได้เนาะ กลับแล้วนะคะกลับไปที่หมู่บ้านน้องที่มาเป็นศกลับไปที่หมู่บ้านแล้วค่ะมาแล้วก็เมื่อขึ้นยาวค่ะจริงๆเราเดินจากหมู่บ้านมานะคะเป็นเวลาสิบนาทีต้องเดินกลับไปสิบนาทีนะคะ งั้นกลับก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้จะทำอะไรยังไม่ทราบนะคะเมื่อในเตะเฮ็ดสังเดมไปคู่ค่ะนะกาลัน ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะคะไม่ได้ทำอะไรมากที่นี่มาถ่ายวิดีโอตอนที่ไปอาบน้ำแล้วก็มาทานข้าวแค่นี้ไม่ค่อยได้ไปไหนตอนนี้ก็มาเยี่ยมญาติอีกบ้านหนึ่งนะคะ จอกเนสจกจังไปกินต้ยขะวหืออ kind of ันไมรค่ะกินวันวัน like ค with ่ะมื่อเรวก็มาแวะซื้อเควเซนนะคะตอนนี้ก็กําลังมาแวะซื้อเาาเซนนะคะกลับบ้านค่ะโยโกคีมันนสงตีอันางยว วนค่ะเนยนะตไขมันนเ็ดเมกนเ็ดมเลใจเยอะค่ะข้าก็หยิบหมูคันนะไม่จัดนสินะพีแกอันนี้ก็วางเือนกันค่ะอมกเด็ดจิบผูวางเงนเยะเกิดขัดตอันนี้ก็เห็นกก็แล้วค่ะเน่ยไปไปกวน้ำป่งจัง มือยาเหยียขมูลัดโดนๆนี้โม่ไหนฮะตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะจะเป็นคนหน้าคนหน้าแสให้แม่เป็นคนหน้าคนหน้าเมื่อลอยๆกะกากะกะมือลอยๆแปลว่าอ่าเราวินนี้อยาซื้อเอาตั้งกินห้องนี้กินหลองนะห้องนั้นเนี่ยขันกินด้านกินตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะหลังจากเยี่ยมญาติสองสามบ้านนะคะวันนี้ ทุกคนส่วนมากก็ไปนากันหมดเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อเรี้วก็ด้านเด็กเต็เมื่อเฮินค่ะไหว้เห่เหล่เจ้วยวิน้องสองสามเพิร์นก็เมื่อก้นนําก็เด็มว้ออยู่เฮิรนค่ะเนาะยันว่ากว่าน้ากันหมดค่ะก็มาบ้านหน้ากาก็จะประมาณนี้นะคะเสียดายวันนี้ไม่ได้เห็นทะเลหมอกเดี๋ยววันหน้าจะมาอีกค่ะ ลายเหมือนแอมไลยนปังลายมอกกุ้มมอกกุ้มปังลายต่างวันหนังไก่มาแทงเอะเดี๋ยววันน่าจะมาอีกนะคะงั้นกลับแล้วคะ่ะเสียผาเต็น น้องเดินไปส่งไปไหนมาไหนก็จะเดินนะคะเมื่อก็ไปมาก็ไปตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงกว่ากว่านะคะสิบโมงนี้คือสายมากแล้วก็ร้อนมากแล้ววันนี้ฝนไม่จบด้วย กัดตีตั้งมาค่ะแน่ข้าด้อยถามผมหัดถามเลยก็ตีตั้งมากนึ่ครั้ันลรู้กันหนัยังเนาะสวัสดี่อติตั้งมาค่ะหวว่าลกกยตีถึงดีไรคะเน่

นี่นะคะทุกคนทําแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงใกล้ถึงหมู่บ้านหมกนะคะตอนนี้ก็กลับมาแล้วไม่ว่าจะทําอะไรก็จะเรียกกันไปทั้งหมู่บ้านอย่างนี้เลยนะคะมาแล้วก็มาลือจำตาง <c oughs> ใหม่ยาลายาก็เฮออินตอนนี้ก็มาพักระหว่างทางนะคะเพราะว่าตอนนี้ร้อนแล้วก็เหนื่อยนิดนึงนะคะคลิปนี้โมก็จะขอจบ เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าคา่ะโอเคเดี๋ยวยันป้อกันหน่อกันค่ะยินจอมใหญ่ๆนำนำดนตีเป็นแห้งค่ะ